ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หว่าค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 21:30 น.ทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามนะครับรู้ลึกรู้จริงกับเซียนจริงพระแท้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะคะ ก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ YouTube ค่ะพิมพ์คำว่ารายการตามเซียนส่องพระ
ครับผม
ก็สามารถเลือกรับชมในแต่ละวันได้
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่เรียกได้ว่า พลาด
ครับ
การรับชมสดก็คือว่าอาจจะยังอยู่บนท้องถนนอาจจะท้องถนนนี้อาจจะไม่แนะนำเพราะว่าบางท่านถ้าขับรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ แต่ว่าถ้าท่านที่อยู่ที่ออฟฟิศหรือว่าบริษัทที่ยังไม่ได้เลิกงาน
ครับผม
ก็สามารถรับชมได้ทางเว็บไซต์นะคะ เป็นเว็บไซต์ www นะคะ bestchannel.asia.com อยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ เป็นเว็บไซต์ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าชมสดพร้อมกันกับเรานะคะ
ครับผม
หรือว่าบางท่านเนี่ยที่ระยะหลังเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าไฮเทคหน่อย
ไฮเทคครับ
เล่นโทรศัพท์กันบ่อยนะคะ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเข้ามาได้นะคะ ก็คือว่าหลาย ๆ ท่านที่เริ่มเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือว่าโหลดแอปพลิเคชันของ PSI
ครับผม
เข้ามาไว้เนี่ยก็คือว่าจะง่ายในการรับชม เพราะว่าคุณผู้ชมก็เข้าไปในแอปพลิเคชันของเขาได้เลยนะคะโหลด
ใช่ครับ
เข้ามาที่เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันของเขาไว้ แล้วก็สามารถเลือกรับชมได้ทางช่อง Best Channel
ครับผมฮะ
ค่ะนะคะก็เป็นชมสดพร้อมกัน
ครับก็ส่ง
ค่ะ
SMS ให้เขามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดถึงของรางวัล
ค่ะของเดือนที่เราจะจับกันต่อไปนะคะทีนี้ไล่เดือนกันไม่ถูกแล้วเนาะ <laughs> ก็คุณผู้ชมนะคะสามารถส่งเข้ามาได้ที่เบอร์
ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะ
4642203 นะคะ ก็ถือว่าเป็นของรางวัลเดือนใหม่
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยโอ้โหของรางวัลเยอะจุใจ
ครับผมฮะก็รางวัลแรกก่อนเลยนะฮะอันนี้เป็นไม้เป็นเสือก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขี้ยวเสือแกะนะครับเขาเรียกเสือตาเพชรของหลวงปู่คำบูตาจิตโต
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็น ตัวใหญ่นะฮะเป็นรัดเงิน นะฮะแล้วก็ฝังตาฝังเพชร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเพชรรัสเซียนะครับนะฮะไม่ใช่เพชรแท้นะครับนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งรางวัล
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้มอบให้หนึ่งรางวัลถือว่าเป็นรางวัลพิเศษ
นะครับ ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าเป็นเขี้ยวเสือที่โอ้โหตอนรุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหาได้ยากแล้ว
คือฮามากนะครับของหลวงปู่คำบุ
ค่ะ ทันหลวงปู่คำบุนะคะ
ทันครับทันครับนะฮะรางวัลต่อไปนะครับอันนี้เป็นปลก8รอบของหลวงปู่บุญวัดบ้านบักมี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จำนวน10รางวัลนะฮะ
ค่ะ
ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สันพระเลขาของหลวงปู่บุญฮะได้มามอบให้ถึงสถานที่เลยสถานีนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็นำมาให้แฟนๆรายการจำนวน10รางวัลเนื้ออะไรคะพี่กบ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเนื้อเขาเรียก เนื้อทองฝาบาทหรือเป็นเนื้อโลหะนี่แหละครับ
ค่ะ อ๋อเพราะถ่ายออกมาอยู่เห็นเป็นสะท้อนก็เลยไม่แน่ใจค่ะ
ฮะ ออกคล้ายๆสีทองหน่อยนะครับสวยสวยเป็นปก8รอบครับ
อืมค่ะ ค่ะนะคะมอบให้จำนวน10รางวัล
ใช่ครับ
ค่ะนะคะรางวัลต่อไปนะคะเป็นพระปิดตา
นะฮะ อันนี้มีน้อยนะฮะก็จะมอบให้3รางวัลนะฮะเป็นปิดตาชัยสิทธิ์นะครับซึ่งเคยเปิดจองให้คุณผู้ชมได้สั่งจองบูชาไปแต่อันนี้เป็นเนื้อที่สำหรับคนที่ไป
ค่ะ วันงาน
งานวันงานพิธีแจกเฉพาะวันงานอย่างเดียวนะฮะหมดฮะนี่ผม
อ๋อ เนื้อนี้ไม่ได้มีให้บูชา
ครับ
ค่ะเป็นเนื้อที่
ฮะ
สำหรับแจกวันงาน
แจกวันงานนะฮะก็หมดเฉพาะวันงานก็หมดแล้วฮะเล่นกันหลายตังค์เล่นกันหลายตังค์แล้วฮะเป็นเนื้อก็เรียกเป็นสีพายลุงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะมอบให้ ค่ะ
ฮะถ่ายออกมาไม่ค่อยสวยแต่องค์จริงสวยมาก
ใช่ค่ะเห็นองค์จริงแล้วเนื้อเขาเป็นประกายสวยงามมากนะคะมอบให้จำนวน3 รางวัล
ใช่ครับใช่ครับ 3 รางวัลนะครับ
ค่ะ
นะฮะรางวัลต่อไปนะครับก็เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับเศรษฐีศรีอุบลของหลวงปู่คำบุพุทธจิตโตนะครับอันนี้เป็นเนื้อดีบุกนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะลงยานะครับสีแดงนะครับ5 รางวัลนะครับ
ค่ะก็คือเราจะมีมอบให้สีแดงเนี่ยจำนวน5รางวัล
ครับผม
นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะเป็นรางวัลต่อไป
ครับ ใช่ครับ
ก็จะเป็นลงยาอีกสีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะคะพี่เปิ้ลขอภาพต่อไปด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะก็คือว่าจะเป็นลงยาสีเขียว
ลงยาสีเขียวนะฮะ
มอบให้อีกจำนวน5 รางวัล
อันนี้เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับนะฮะก็เป็นหน้ากากเงินแท้แล้วก็เนื้อเป็นเนื้อดีบุก
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ด้านหน้าเป็นหน้ากากเป็นหน้ากากเนื้อเงินแท้นะ
ใช่ครับ เหรียญนี้สวยงามมากหน้าเหมือนหลวงปู่เกือบ 100% เลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นรุ่นบาทน้ำมนต์เศรษฐีศรีอุบล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ถือว่ารุ่นนี้โอ้หลายปีแล้วนะ
โอ้โหเยอะเยอะนะฮะ
ค่ะนะคะแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งด้วยนะคะเป็นสีเหลือง
ครับผม เป็นสีเหลืองนะครับผม
ค่ะ ก็เป็นหน้ากากเงินแท้เช่นกันมอบให้อีกจำนวน5 รางวัล
ใช่ครับ อีก5 รางวัลนะครับ
ค่ะพิเศษสำหรับแฟนๆรายการเดือนนี้นอกจากนั้นยังไม่หมดค่ะ
ครับรางวัลต่อไป นะครับอันนี้เป็นเหรียญพระพรหมนะครับ10 รางวัลนะครับของวัดเขาตะแคงสามัคคี
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่จังหวัดลพบุรีนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญเก่า นะฮะก็
ค่ะ
เป็นเหรียญที่ด้านหลังนี่เป็นอะไรเขาเรียกยันหัวใจพระพรหม นะครับดังนั้นก็เขาเรียกพรหมสำเร็จก็ได้หรือว่าพรหมยินดีก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะพระพรหมนี่เป็นผู้ที่บันดาลโชคโภคทรัพย์และเรื่องพรหมลิขิตต่างๆนานานะฮะดังนั้นใครได้ไปแล้วต้องอธิษฐานขอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะ10 รางวัล
เพราะว่า ใช่แล้วก็พระพรหมคือก็เป็นที่สักการะแล้วก็นับถือของหลายๆท่านนะคะก็มอบให้อีกจำนวน10รางวัล
ใช่ครับ ครับ ครับผมฮะ
ค่ะ
รางวัลต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่จือนะครับหลวงปู่จือหลวงปู่จือ
หลวงปู่จือ
หลวงปู่จือนะครับนะฮะ
ค่ะ วัดเขาตะเงาะอุดมพร
โหตอนนี้ท่านก็จะใกล้มีเดือนนี้น่าจะมีพระป่า
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวไงพรุ่งนี้ผมจะแจ้งให้ทราบนะฮะเพราะว่าพระป่าเนี่ยกองละ
ค่ะ
3,500 บาทเนี่ย
ค่ะ
ได้รับ องค์ลอยองค์ขนาด3นิ้วนะฮะเคลือบทอง 99.99% เดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งให้ทราบ
อืม ถือว่าถูกมาก
ถูกมากๆนะฮะและจะหมดแล้วนะฮะประธาน ฝ่ายฆราวาสก็คุณป๋องสุพรรณ
ๆอ๋อใช่เพราะว่า
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งให้ทราบเดี๋ยวก่อนที่ของจะไม่มีนะประธานเป็น
ใช่ เอาพี่ป๋องแกนับถือหลวงปู่จือมาก
ใช่ใช่ใช่
นะคะเป็นถือว่าเป็นลูกศิษย์เลย
แกนับถือมาอันนี้10รางวัล
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเหรียญเม็ดฟักทองนะคะคุณผู้ชมดูรูปอาจจะเป็นเห็นเป็นเหรียญใหญ่เขาเรียกเป็นเหรียญเม็ดแตง
นะครับ ครับ ครับ เม็ดแตงกระไหลทองนะ10รางวัล
นะคะเป็น กระไหลทอง10รางวัลแล้วก็มีเป็นกระไหลเงินด้วย
ครับ ครับอีก 10 รางวัล
มอบให้อีกจำนวน 10รางวัล
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกระไหลนาคอีก10รางวัล
ใช่ค่ะโอ้เดือนนี้ของรางวัลเยอะมาก
ของรางวัลเยอะนะครับนะฮะเพราะหลวงปู่จือนี่จะมีงานพระป่าแล้วนะฮะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านแฟนรายการนะฮะ
นะ ค่ะ
ร่วมทำบุญกันนะฮะกองละ
ค่ะ
3,500 เดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งให้ทราบเพราะว่ามีของชำร่วยเนี่ยเป็น หน้าตักเขาเรียกว่า3นิ้ว
ค่ะ
นะฮะเคลือบทองคำแท้
เป็นรูปหล่อของหลวงปู่จือใช่ไหมคะ
ครับ ครับถ้าใครเคยขึ้นไปที่ห้างเนี่ยเฉพาะองค์3นิ้วจะเป็น6ชุด6ลกซิ่วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลายหมื่น
อืมค่ะ
นะฮะอันนี้ 3,500 เดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งให้ทราบนะฮะ
ค่ะพี่กบอย่าลืมอีก2รางวัลสำคัญค่ะ
ครับผม ครับรางวัลนี้ให้อีก2รางวัลนะฮะเป็นรางวัลเขาเรียกไม้ตะเคียนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่คือไม้ตะเคียนด้านบนนี่เป็น พญาชิงชัยหรือหนุมานนะครับ
ค่ะ
ของหลวงปู่เก่งธนวโรนะครับและด้านในก็จะสอดไปด้วยอันนี้นะฮะเป็นตะกรุดของหลวงปู่เขียนปุญญกาโมนะครับนะฮะอันนี้นะฮะเป็นตะกรุดนวโลหะนะครับและด้านในนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
สอดไส้ด้านในอีกนะฮะจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะอันนี้ใส่ไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะเสียบอย่างนี้นะครับ
อืมได้ครบเซตเลยเนาะ
นะครับ นะฮะแล้วเป็นไม้ตะเคียนนะครับเฉพาะตะกรุดนวะนี่ตอนจองเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 1,500ค่ะ
1,500นะครับนะฮะดังนั้นอันนี้มูลค่าไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
นะครับมีมูลค่าที่แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจแน่นอนเอาไปตั้งไว้เป็นหลัก สิริมงคลแก่บ้านท่านเองนะครับผม
มอบให้จำนวน2 รางวัล
2 รางวัลฮะ
ค่ะนะคะ
นะฮะทีนี้เรามา พูดถึงของรางวัลเดือนที่แล้วที่จับกันไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าท่านใดที่ ยังไม่ได้ส่งชื่อมาก็มี
แต่เป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่ยี่หว่าก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีตกหล่นประมาณสัก4เบอร์นะคะที่ยังไม่ทราบว่าเป็นของท่านไหนนะคะก็เรียกได้ว่ามาให้ตรวจทานกันนะคะว่าเอ๊ะบางท่านได้รับรางวัลอะไรบ้างจำไม่ได้นะจับกันไปอาทิตย์กว่าแล้ว
นะฮะ ครับ ครับผม นะครับ ครับผม ครับฮะ พี่นครถามว่าหลวงพ่อคูณทางวัดหมดหรือยัง
จะเหลือแค่บางเนื้อนะ
ผมว่า ไม่เยอะหรอกครับเพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าแล้วยิ่งนี่เรากลับมาได้ 2-3 วันแล้วเห็นวันนี้พระอาจารย์ก็บอกว่าคนไปเช่าบูชาเยอะ
โอ้โห
เฉพาะวันงานนะคะอย่างที่บอก
ตะลึง ตะลึงฮะถือว่าตะลึงมากคนเยอะมาก
เหลือน้อยมากแล้ววันนี้เราเรียกได้ว่ามีภาพบรรยากาศมาฝากกันเดี๋ยวสักเบรกหน้า
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยววันนี้เราทวนเรื่องเบอร์กันก่อนนะคะสำหรับท่านที่จับรางวัลไปแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ค่ะก็อันนี้เป็นเหรียญอภิมหาคุณเฮงนะคะเนื้อเงินแท้ค่ะ
นะครับ ครับผม หาหนึ่งรางวัลนะครับ 089 089นะครับ
อันนี้
809ตามเซียนส่องพระนะครับ
ค่ะอันนี้มีเจ้าของแล้วค่ะพี่ชูศักดิ์นะ
มีเจ้าของแล้วนะครับนะฮะ 1รางวัลนะครับนะฮะรางวัลต่อไปนะครับที่ได้รับนะเป็นหลวงปู่คำแดงนะครับเหรียญเจริญพร1รางวัล087018นะครับ24ตามเซียนส่องพระนะครับ
ค่ะ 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 อันนี้พี่ปัญญาส่งเดือนหนึ่งหลายร้อยข้อความมาก
พี่ปัญญานะครับ โอ้โห ได้เหรียญยังคุ้มค่านะครับรางวัลต่อไปที่ได้รับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเหรียญมหาโภคทรัพย์ของหลวงปู่คำบุคุตโตนะครับ
ค่ะ
08409025ตามเซียนส่องพระนะฮะ 08605954ตามเซียนส่องพระ08808201ตามเซียนส่องพระ08778301ตามเซียนส่องพระนะครับ09865433ตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตมีอยู่เบอร์หนึ่งเป็นเบอร์พี่สราวุธพี่กบอ่านไปผิดเอาพิมพ์มาผิดนะคะ 08880276แกได้ไปครั้งแรกด้วยแกโทรมาหายี่หวาแล้วเดี๋ยวตกใจว่าทำไมกลายเป็นไม่ใช่ชื่อแกไม่ใช่นะพอดีเบอร์พิมพ์ผิดนะคะเป็นเบอร์พี่สราวุธถูกต้องแล้ว
ครับ ฮะ อ้าวเหรอ เอาผมพิมพ์เบอร์ผิดนะ ฮะ ประจำนะครับผมนะฮะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวแกตกใจรีบโทรมาวันแรกเลยว่าได้รางวัล
ครับ นะครับอันนี้อีก10รางวัลนะฮะก็ต้องรบกวนคุณผู้ชมดูนะฮะเพราะสายตาผมอายุมันเหลือน้อยมากนะ
นะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ค่อนข้าง เกือบจะครบทุกเบอร์นะคะเดี๋ยวหวาบอกเฉพาะเบอร์ที่ยังขาดอยู่ดีกว่านะคะเพราะว่าที่เหลือก็จะเป็นเบอร์ที่ทราบกันดีอยู่แล้วเพราะได้กันเป็นประจำ
ครับผม ครับ ครับผม
จะมีเบอร์ที่ไม่ทราบเป็นของท่านไหนนะคะ098 606 47ตามเซียนส่องพระนะคะรบกวนส่งชื่อที่อยู่เข้ามาที่เบอร์ของยี่หวานะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือ086นะคะ565
ครับ
10ตามเซียนส่องพระนะคะนี่สำหรับสีเขียวนอกจากนั้นไม่ต้องส่งนะยี่หวาทราบแล้วเป็นของใคร2เบอร์นี้นะคะติดต่อโดยการส่งชื่อที่อยู่ของตัวท่านเองมานะคะ0876864999ค่ะ
ครับเราได้จะส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อันนี้เนื้อเขียวนะครับต่อไปเป็นเนื้อ
สีแดง
กระไหล่สีแดงนะครับ
นะคะก็น่าจะได้ครบหมดนะคะตามเบอร์มีรายชื่อหมดเรียบร้อย
ครับผม ครับผมมาเหรียญนี้สวยมากนะฮะ
พี่มนู นโทรมาบอกว่าไม่แน่ใจว่าได้เป็นรางวัลอะไรรางวัลนี้เลยค่ะพี่มนูน
รางวัลนี้เลยนะฮะนะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะฮะด้านหลังเป็นพญาชิงชัยแล้วก็เขาเรียกเหรียญหมื่นยันหรือเหรียญมหายัน
นะคะ ดู ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ครบเครื่องมากนะฮะ
ค่ะ
พร้อมทุกอย่างนะฮะเขาเรียกครบเขาเรียกครอบจักรวาล
ใช่ค่ะนะคะก็
นะครับดีทุกด้านดีทุกด้านนะฮะ
สำหรับรางวัลต่อไปนะคะก็จะเป็นลงยาสีน้ำเงินขาดอยู่1 เบอร์เท่านั้นนะคะ063
ครับผม
051 33ตามเซียนส่องพระนะคะเป็นของท่านไหนรบกวนติดต่อกลับนะคะนอกจากนั้นเบอร์อื่นๆยี่หว่ามีข้อมูลหมดแล้ว
ครับผม ครับผมก็ให้คุณผู้ชมได้ทวนดูกันนะฮะเผื่อเป็นของใครบ้างนะฮะแต่อ๋อตอนนี้ครบมาแล้วนะ
นะคะ ใช่จะได้ มีครบแล้วแต่ว่าจะได้ทราบไงว่าโอ้ตัวเองได้เกิดไม่ได้ของจะได้โทรตามยี่หว่าถูกว่าเอ๊ะได้รางวัลทำไมของถึงยังไม่ได้รับ
ครับ เหรียญนี้สวยนะฮะแต่ว่า หากรอบใส่ยากหน่อยเพราะว่าเหรียญเขาจะไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นเป็นเอกลักษณ์นะเหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเอกลักษณ์เลย
ค่ะ
นะฮะนะครับผม
ทรงเป็นเอกลักษณ์เนาะ
ส่งเป็นเอกลักษณ์ครับนะ
ค่ะแต่ว่าของรางวัลเนี่ยกำลังเริ่มจะส่งนะอย่าเพิ่งโทรตามกันเนาะ
ครับอันนี้เหรียญบอกเป็นอย่างนะฮะวันนั้นไปเจอคุณพี่ที่
ค่ะ
วัดหลวงพ่อคูณ ท่านบอกท่านได้เหรียญบอกเป็นอย่าง
พี่ธนเดชเอ้ยโทษค่ะไม่ใช่พี่ธนสาร
อ๋อ พี่ธนสันนะฮะ
ค่ะ
แหมตัวจริงหล่อมากนะเห็นแต่ชื่อนะไม่เคยเจอตัวจริงนะฮะวันนั้นเจอแล้วที่วัดหลวงพ่อคูณนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามีวันนี้ให้ทักน้องเนปาลด้วยเดินทางไปกับพี่ธนสารน่ารักมาก
ครับผม นะฮะ
ก็เรียกแฟนคลับตัวจ้อยนะ <laughs> เป็นแฟนคลับรุ่นเยาว์
อ๋อนะฮะ นี่แม้รายการตามเซียนส่องพระนะแฟนคลับเราเยอะมากนะฮะแม้แต่เด็กนี่ก็เห็นบอกน้องเขาบอกว่าเนี่ยเปิด
ท่องได้หมด
ท่องได้หมดเลยนะฮะ
หลวงปู่เก่งธนวโร วัตถุมงคลท่องได้หมดเลยโอ้โหเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากนะฮะอันนี้อีก5รางวัลนะฮะหลวงปู่เรียบสุเมโทนะฮะเหรียญบ่อเป็นอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็รายชื่อครบหมดแล้ว
นะครับ ทองแดงหน้ากากเงินนะต่อไปก็เป็น
ค่ะ
ทองฝาบาทหน้ากากเงิน
ค่ะอันนี้เนี่ยพอดีจับรางวัลมาได้ทั้งหมด6รางวัลแต่ยังขาดอยู่2เบอร์นะคะ062
ครับผม
410 13ตามเซียนส่องพระนะคะยังไม่ทราบเจ้าของนะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือ080 063 02ตามเซียนส่องพระ
ครับผม
นะคะกรุณาติดต่อกลับโดยการส่งชื่อที่อยู่มานะคะเราจะได้ส่งของรางวัลไปให้ถูกค่ะ
ใช่ครับเราได้จัด ส่งให้ถูก ครับผมฮะทีนี้เรามาชมภาพวิดีอาร์ตอนที่ ผมพอดีไปช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มมั้งนะฮะพอดีก็ได้เห็นหลวงพ่อกำลังจะนั่งอธิษฐานจิตแล้วบอกหลวงพ่อเดี๋ยวขอสัมภาษณ์สักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สัมภาษณ์หลวงพ่อกันก่อนอธิษฐานจิตเลยงั้นเรามารับชมรับฟังกันครับ
ค่ะ ค่ะ
สัมมาอรหังสตังมา สัมมาอรหัง สตังมี สัมมาอรหัง สตังดีดี ได้เป็นเศรษฐี รวดเร็วทันใจ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับวันนี้เดินทางมาที่ณวัดบัลลังก์นะครับอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็มากราบนมัสการหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับซึ่งวันที่30จะมีงานพิธีมุทิตาจิตนะครับก็เรียนเชิญศิษย์ คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านฮะมาร่วมมุทิตาจิตกันนะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็วันที่28นี้จะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับวันเวลา 6 โมงเย็นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับพอดีผมมาช่วงเวลาค่ำนะครับอันนี้เป็นเวลารู้สึก 3 ทุ่มครึ่งจะ 4 ทุ่มแล้วนะฮะหลวงพ่อได้นั่งอธิษฐานจิตก่อนเลยนะฮะ ก็จะมีอธิษฐานจิตไว้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญสแตมรุ่นแพ้ไม่เป็นนะครับหลวงพ่อจะแจกวัน มุทิตาจิตก็ทุกท่านต้องมารับกับมือหลวงพ่อเองเลยนะฮะเพราะมีจำนวนแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะฮะอันนี้คือจำนวนจำกัดเลยเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็ได้เมตตาอธิษฐานจิตอีกสักหนึ่งวาระนะครับ กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ นะครับ รุ่นนี้ถือว่าสวยงามมากสำหรับอรหังสตังมาหลวงพ่อครับ
รุ่นนี้รู้สึกว่า ถูกใจ
ครับผม
ของฉันมาก
ครับ
ทำเหมือนจริงๆเหมือนจริงๆทุกอย่าง
ครับผม
ไม่คิดว่าช่างจะทำขนาดนี้ได้ขนาดนี้นะสวยทุกอย่างเหมือนฉันเลย ก็อยากจะเชิญชวนลูกหลานญาติมิตร พี่น้องสาธุชนคนดีทั้งหลายนี่มีโอกาสมาร่วม โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นั้น6 โมงเย็น เจอกันที่ศาลาการเป็นวัดบัลลังก์ จะได้มาร่วมพุทธาภิเษก จาก6 โมงเย็นประมาณถึง2 ทุ่มเศษๆนะอาจจะเลยก็สุดแล้วแต่โอกาสเวลา นอกจากในวันพรุ่งนี้นั้นในช่วงกลางวัน10 โมงเช้าก็จะมีการเทองค์ปฐม ให้เทให้เสร็จในวันพรุ่งนี้เลยว่าขอเชิญชวนทุกท่านเลย จะเป็นจากไกลก็ดีจากใกล้ก็ดี อันที่จริงแล้วองค์ปฐมถ้าเทก็เสร็จไปหลายวันแหละ เพราะว่าสงสารญาติโยมลูกหลานญาติมิตรที่อยู่ทางไกล อยากให้ได้มีส่วนร่วมในการเท คนละครึ่งกระแปงคนละกระแปงก็แล้วแต่ ถือเราก็มีส่วนร่วมในการสร้างองค์ปฐมจักรพรรดิด้วย แล้วก็องค์นี้ก็จะเอาเป็นสีขาวสีขาวมันวับสวยงามมาก นะเป็นจักรพรรดิด้วย แล้วจะทำศาลาคลุมด้วย เพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้เรียกว่าชื่อว่าอรหัง อรหังสตังมา คือขึ้นจาก การเจริญภาวนา ให้ฐานจิต คำอรหังนั้นเป็นคำที่สูงเป็นพุทธคุณ ก็อยากจะทำความเข้าใจกับ ลูกหลานญาติมิตรพี่น้องสาธุชนคนดี บางคนยังเข้าใจว่าพุทธาภิเษก พุทธาภิเษกคำนี้เป็น คำพูดของคนธรรมดาสามัญ แต่พระผู้ทรงเข้าถึงธรรมะแล้วเขาเรียกว่าอาราธนา นาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ เรียกว่าอาราธนาพระ จะมีคนสักกี่คนเข้าใจว่าคำว่าอาราธนาคืออะไร ไปเข้าใจว่าพุทธาภิเษก เนี่ยพระสงฆ์ก็ดีจะไปเสกพระเจ้าได้ไงครูบาอาจารย์ไง เขาเรียกอาราธนาพระ ตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์จนองค์ปฐมเนี่ย บรมครูพระเจ้าทุกองค์พระเจ้าพระอรหันต์ทุกองค์ เทพบินพรหมครูบาอาจารย์ท่านช่วยอำนวยพรชัย แล้วก็ว่าหลายคนก็ดีกว่าร้อยคน ร้อยคนพันคนแสนคนแสนองค์แสนรูป วัตถุมงคลเหล่านี้ก็จะศักดิ์สิทธิ์ส่งพลังถึงมีเมตตามีลาภ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกประการเรียกว่าอรหังเป็นพุทธคุณ ถ้าพูดถึงด้านของกรรมฐานเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ในพุทธคุณอรหังแปลว่าผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธเป็นต้น มีอรหังสตังมามีอรหังและสตังมาสตังก็คือเงินแหละสตังมาก็ทำให้เราไม่จนไม่ยาก แล้วสตังมาแล้วก็ทำให้เรามีด้วย มีทุกอย่างเมื่อสตังมาแล้วก็มีทุกอย่างจะมีบ้านมีรถ มีสมบัติที่เราปรารถนากัน เรียกว่าสตังมาแล้วอะไรก็มาทุกอย่างเท่าของเงินทองไหลมา หลวงพ่อจึงคิดว่ารุ่นนี้เรียกว่าสุดยอดเลยแล้วมีจำนวนจำกัดด้วย เรียกว่าสวยดีทุกอย่างเลย ไม่ใช่สวยดีอย่างเดียวต้องมีคุณภาพด้วย นะมีคุณภาพด้วยมีคุณประโยชน์ด้วย คุณภาพอธิษฐานที่เต็มที่เลยเรียกว่าไม่ออมมือเลยว่าอธิษฐานที่เต็มที่เลย เรียกว่าในวันพรุ่งนี้ ทุกท่านอยากจะมาร่วมอยู่6 โมงเย็นนะถึงประมาณ2 ทุ่มเศษ มาร่วมที่ศาลาการเรียนวัดบัลลังก์จะไกลก็ดีจะใกล้ก็ดีถือว่า เราไม่ได้เห็นกับตาว่า ใครมีจิตที่ดีมาอธิษฐานจิตดูว่าหลวงพ่อทำได้หรือทำจริง ของเล่นของจริงมาดูกันได้พิสูจน์ได้เลยว่า ไม่ออมมือเลยอธิษฐานจิตเต็มที่เลย ส่งพลังเมตตาก็ดี นาคุณพระก็ดีไม่ใช่ผู้ตายเสกไม่ใช่ปลุกเสกแต่ว่า อาราธนาพระ ให้เกิดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา พระเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระยสงฆ์ก็ดีครูบาอาจารย์ทั้งดี อันนี้เรียกว่าจะมารวมกันอธิษฐานจิตแน่วแน่ว่า ให้ดีบริบูรณ์ทุกอย่างอยากให้ทุกคนนั้น บูชาแล้วไปแล้วไม่ผิดหวัง ของทุกที่ที่อาตมาได้อธิษฐานที่ละไม่อยากให้ผิดหวังไม่ว่าเล็กน้อยก็ดี ทุกคนอยากได้ของที่ มีคุณค่ามีราคา มีคุณค่าเรียกว่านับไม่ได้เลยว่าอธิษฐานติดเต็มที่ ทุกคนจะเสียใจเพราะว่ามีจำกัดมากเลย นะเพราะว่ามีไม่มากของวัตถุมงคลแล้วก็มีเหรียญสแตมเนี่ยสแตมนี่ก็มีน้อยด้วยเนาะมีน้อยด้วย
ครับพ่อครับก็รุ่น
ทุกคนเลยแล้วก็ว่า
แพ้ไม่เป็น
แพ้ไม่เป็นด้วยนะขอ ก็อย่าว่ากันนะ <laughs> ทุกลูกหลานญาติมิตรทุกคนที่มาแล้วผิดหวังก็อย่าไปว่าอย่าต่อว่าหลวงพ่อ อย่าต่อว่าก็ไม่ว่าหลวงพ่อไม่ว่าแล้วก็มีเมตตาทุกคนพ่อมีจำกัดถ้ามาหลายพันคนนี่แต่ประมาณพั
พันเหรียญครับ
นเหรียญ ถ้าหากว่ามาคืนมาเกินพัน สองสามพันสี่ห้าพันคนเนี่ย หลวงพ่อก็ทนได้กล้าเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรแล้วแจกไม่อั้นนะ
ครับ
มีองค์ปฐมเยอะเลยเนี่ย
ครับผม
จะมีขุนแผนเยอะไม่ต้องกลัว ไม่มีหมด
คือมาวันมุทิตาจิตนี้ได้รับแจก
นะ ไม่มีหมดแน่นอนอาตมารับกันเราเอาหัวไปแล้วกันว่าไม่มีหมด
ครับผม
แต่แต้มหมดแล้วยังมีอีกนะ
ครับผม
ภาคสองภาคสามไม่ผิดหวังทุกคนมาแล้วไม่ผิดหวังไม่ใช่ว่ามาแล้วไม่ได้ทุกอย่างไม่มีหรอกมาทวงหลวงพ่อได้เลยว่าหลวงพ่อเจ้าขาหลวงพ่อครับผมไม่ได้เลยมา หลวงพ่อยินดีให้ถ้ามาแล้วไม่ได้หลวงพ่อไม่สงสารลูกหลานมันออกมาทางไกลเนาะ
ครับผม
ไม่มีผิดหวังหรอกทุกคนได้แน่นอน แล้วก็อยากให้ทุกคนบูชาเหรียญ อรหังสตังมาเรียกว่าเหรียญหล่อรูปหล่อสวยมากก็มีจำกัดด้วย ที่นี่หมดแล้วก็ไม่มีเพราะว่าของมันน้อยเนาะแล้ว
ครับพ่อครับ
จนได้กล้าเหมือนกัน มีจำกัด
ครับผม
เพราะขอให้เราทุกคนมีโอกาสมาร่วมกันที่นี่วันที่30เป็นวันจันทร์นั่นเป็นวันเกิดของฉันเอง จริงๆวันเกิดของฉันนั้นนึกถึงใคร
ครับผม
นึกถึงพ่อของเราแม่ของเราเนี่ย นะพ่อของเราแม่ของเราเนี่ย ทำให้เรามีตัวเป็นตนหลวงพ่อจะเป็นหลวงพ่อวันนี้ก็คือ โยมพ่อพงษ์โยมแม่จรัส
ครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเบรกที่2ติดตามต่อกันเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเบรกนี้ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ